เมื่อวานนี้ เอ่อได้ทำการขุดศพ ที่ระยองที่ว่ามีข่าวว่าอาจจะเป็นพวกเราหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจนะครับ เริ่มขุดไปแล้วเมื่อวานนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ มันมันจะสลับกันนะครับเอ่อวันที่เจ็ด คือพรุ่งนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เก้าสิบเอ็ดสิบสามสิบห้า สิบเจ็ดสิบเก้า สุดท้ายอาจจะเป็นยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองเนี่ยผมยังไม่แน่ใจวันสุดท้ายนะครับ คือเป็นมูลนิธิ ไปขุดนะครับ ร่วมกับตำรวจแล้วก็มีคุณอ้อย คุณอ้อยชลบุรี ซึ่งดูแลพวกเราอยู่คอยสังเกตการ ทีนี้ว่าเมื่อวานนี้มันมีปัญหานิดหน่อย คือ มันมีอยู่ศพหนึ่ง มีรูกระสุน แล้วก็อีกอีกศพหนึ่งก็เหมือนกับถูกทุบไปฮะ กะโหลกยุบเข้าไป สภาพศพที่มาฝังเนี่ยไม่ใช่ว่าห่อมาถ้าเป็นเขาบอกว่าศพสึนามิใช่ไหมครับ มันหลายปีแล้วสึนามิน่ะ ถ้ามาฝังที่นี่กลัวจะห่อมา เป็นกระดูก ครับ เอ่อพอดีผมจะพูดเรื่องขุดศพที่ ระยองนะครับ เมื่อวานนี้เริ่มขุดเป็นวันแรก นะครับพวกเราก็ไปทำอาหารให้กับพี่น้องเราส่วนใหญ่ที่ที่ที่ไม่ได้ทานเจเพราะว่าพวก มูลนิธิเนี่ยเขามาขุดเขาจะทานเจกัน ผมก็ไปตั้งร้านขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ขายแจกก๋วยเตี๋ยวไก่กับเอ่อข้าวหมูแดงเมื่อวานนี้แต่เราจะขุดกันวันเว้นวันคือ เมื่อวานวันแรกแล้วก็พรุ่งนี้ผมก็จะไปอีกวันที่เจ็ดวันที่เก้า วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ดสิบเก้าแล้วก็สุดท้ายอาจจะเป็นยี่สิบสองหรือยี่สิบเอ็ดผมยังไม่แน่ใจ คือเมื่อวานนี้มันมีอยู่ศพหนึ่งที่มีปัญหาเพราะว่าเราสังเกตว่ามันมีเหมือนปีนรอยกระสุน เราก็ได้คุยกันว่าอยากจะขอ ศพนี้ไปพิสูจน์ก่อน นะครับ ก็ทางพวกที่มาขุดเขาก็มีปัญหาต่อต้านมีคนต่อต้านนะว่า เอ๊ะจะมาเอาไปได้ยังไงเขาเป็นคนขุด ทางเราก็บอกว่าคุณเป็นคนขุดใช่แต่พวกเราเนี่ยเฝ้ากันมานานแล้วเป็นปี นะฮะ งานนี้ท่านนายกทักษิณน่ะ ท่านบริจาคเงินมาห้าหมื่นบาท เพื่อให้กับมูลนิธิ ช่วยกันขุดศพนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเราที่อยู่ที่นี่นะครับถ้าว่าไม่มีกิจธุระอะไรอยากจะไปเที่ยวแถวระยอง ก็เชิญนะครับไปร่วมสังเกตการ เอ่ออยู่วัด อ๋อเราไม่ฮะคือเราทางมูลนิธิเนี่ยเขาจะไปทำพิธีสวดอะไรของเขาก็ว่าไป แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ทราบแล้วว่าจะขออายัดนะฮะผมต้องติดตามรายละเอียดอีกทีผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ตอนนี้ ครับครับประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้น เออผมยังไม่ ผมเพิ่งกลับมาเมื่อคืนนะครับผมแล้วต่อจากนั้นมาผมยังไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงต่อ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ มีครับมีคือมีพี่น้องเราไปหลายคนที่ไปดูกันเมื่อวานนี้ นะฮะ พวกเราหลายคนแล้วก็ได้ถ่ายภาพถ่ายอะไรไว้บ้าง ครับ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  ก็อยากจะเชิญชวนพวกเรานะครับคือใครที่มีไม่มีเวลาว่างเขาช่วยกันไปดูแต่เราก็แค่ไปสังเกตการณ์นะครับเวลาเขาขุดขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะไปอยู่ที่หลุมใดหลุมหนึ่งแล้วก็ดูว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวกับของเราไหมแต่เราก็แค่ถ่ายภาพไว้ ไม่จำเป็นจะต้องไปโวยวายอะไรเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันเพราะทางเจ้าหน้าที่ทางเขาก็ไปถ่ายวิดีโอเอาไว้แล้วแต่พวกเราหลายๆคนช่วยกันก็ดีแล้วก็ไปเป็นกำลังใจกันนะฮะเผื่อมีพี่น้องเรา เราก็จะได้สืบกันต่อไปว่ามันไปยังไงไปยังไงมายังไงนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับทุกๆท่านนะครับ
ต่อสู้กันมาร่วมต่อสู้กันมานะฮะ และก็จะต้องสู้อีกเท่าไหร่ เรามีกำลังใจเราไม่ย่อท้อเราไม่ท้อถอย เราจะสู้ต่อ
เขาเริ่มเจอแล้วไง
แม่ มันเยอะแล้วว่ะ
อันเดียวอ่ะเชิญครับโจ้ก็ให้ พ่อ ว่าว่า ตังตัง นี่นี่ดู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 
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ด้วยด้วยขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ นี่หัวเออหัวอยู่นู่นมาท้ายมาหา
แท็กเราลงมาป่ะ อืมพี่พี่พี่หลบหลบแดดหน่อยนะครับโอเค เนี่ย
ครับ